เห็ดหนังไก่ที่ป้าได้มาเมื่อวานนี้นะคะ ป้าก็เอามา หั่นแล้วก็ ตั้งไฟให้มันสุก ตอนแรกป้าก้อยคิดว่าป้าก้อยจะแพ็ค ฟิตใส่ตู้เย็นไว้ แต่ทีนี้เอ๊ะมาผัดเห็ดกินบ้างบางส่วน ป้าก้อยไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ก้อยก็ตำพริกกับกระเทียมค่ะพริกขี้หนูกับกระเทียม แล้วก็ผัดให้หอม แล้วก็เอาเห็ดหนังไก่ของเมื่อวานที่เราหามาได้อะค่ะ ก็มาผัด พริกหยวกป้าก้อยก็จะหั่นใส่ช่องฟิตไปเลยนะคะเวลาป้าก้อยจะทำกินป้าก้อยก็เอาออกจาก ช่องฟิตแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ ก้อยก็จะใส่น้ำมันหอย ฉุนมาก หอมค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกลับมา เราก็มาทาน กับน้องวาแล้วก็มี น้องตรีขึ้นมาทานด้วยค่ะวันนี้ ป้าก้อยใบมะกรูดป้าก้อยก็หั่นใส่เลยค่ะ เพิ่มความหอม ก้อยจะไม่ใส่ไม่ฉีกใส่อย่างนั้นป้าก้อยชอบแบบ ชอบหั่นใส่เลยค่ะ มันหอยไปหน่อยค่ะ พอดีน้ำมันหอยมันหมดแล้วป้าก้อยก็เลยล้างขวด น้ำปลาหน่อย แล้วก็ น้ำตาลสักนิดหน่อย เห็ดที่ป้าก้อยหาได้ป้าก้อยก็ทำกินทุกวันอย่างนี้แหละค่ะ โดยเฉพาะเห็ดหนังไก่ป้าก้อยเมื่อวานนี้ป้าก้อยกลับมาป้าก้อยก็ทอดเห็ดหนังไก่ค่ะ กินกับน้องตี กินเล่นๆกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปอีกป่าหนึ่งค่ะ เดี๋ยววาเขาก็จะพาไปวันนี้มีรถพาไป ชิมนิดนึงค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าก้อยกับน้องวาน้องตรีเราก็จะมากินข้าวกลางวันด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน นู่นเลยค่ะ ในป่าเก็บเห็ดค่ะ ค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
อีกเยอะ
นะตรงตรงตรง
โอ้โหงามมากค่ะตรงนี้
ตอนนี้เขายิงสัตว์
<laughs> เหรอ
ทางฝั่ง
นี่ค่ะ
ค่อยๆทำไปที่ว่าก็
อยาก
อยู่ได้แค่ประมาณ2
เรา
ปีอย่างเงี้ย
เรา
2 ปีถึง5 ปีอย่างเงี้ย
เล่าได้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าได้ ดูนะแยกหน้าด้วย
โอ้โห my god สวยค่ะ
เขาตัดป่าใช่ปะ
สวยมากๆเลยเพื่อน
ทำถนนหรือทำอะไรไม่รู้
ๆนี่ก็ถึงทะเลอีกนะคะเนี่ย
ทะเลนั่นแหละสวย
โอ้โห
วิววิววิว
วิวสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ
อันนี้ป่านี่ก็จะมีค่อนข้างแบบ
ขอเน้นวิวเยอะๆเลยนะคะคลิปนี้ เพื่อนๆไม่ว่ากันนะคะ
ซ้ายขวา
ซ้ายจ้า
ไปที่โอฟิวเหรอ
อ่า
มัน
ไม่
ไม่
ไปซ้าย
ไม่เคยขับรถมาทางนี้เลยนะนี่
แถวไปแถวสาระแต่
ครั้งแรกเลย แซ่ละ
เออ
อุ้ย เพื่อนๆคะ ป้าก้อยเดินข้ามเห็ดมาได้ไงไม่รู้นี่ไงเห็ดเต็มเลย โอ้ยป้าก้อยตาไม่ดี ดูเพื่อนๆดอกใหญ่ค่ะ นี่ไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ป่า ใหม่ป่า ป่าใหม่ น้องตรีพามานะคะวันนี้ ป่าของอะไรนะ นี่ค่ะเก็บเลยค่ะเพื่อนๆมาทางฮิตะน้องตีค่ะ ป้าขอนั่งเลยค่ะ โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โหดอกใหญ่ค่ะนี่ เพื่อนดูค่ะ เห็นนะคะ ดอกใหญ่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหอย่างเงี้ยเก็บกันเพลินเลยดูกันมันเพลินเลยนะคะเพื่อนๆเก็บสะอาดด้วยค่ะดู นี่ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เต็มเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆนู่นอีกค่ะ นู่นอีกค่ะยาวเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บกันยาวๆเลยค่ะเนี่ย ไม่ต้องเดินเลยค่ะเพื่อนๆจอดรถปุ๊บเดินเข้าป่ามาเก็บเลยค่ะ วันนี้ไม่เหนื่อยนะคะไม่ได้เดินเลย ถ้าน้องวามาแล้วไม่ได้เดินเลยค่ะ ถ้าน้องวามาแล้วไม่ได้เดินเลยค่ะขับรถเกยถึงป่าเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มาพาซิ่งค่ะเมื่อกี้เขาก็ให้ไปโกยอิฐออกจาก พอดีรถของวาเขา โหลดต่ำอะค่ะ เขาโหลดต่ำแล้วก็มันติดลูกลังอะค่ะ ต้องลงไปเขี่ยลูกลัง <laughs> นี่ค่ะ เอาไว้ในรถจะมีประโยชน์อะไรอะ เนาะ นี่ค่ะโอ้ยเยอะหลายสะออน นี่ค่ะ เก็บได้เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ย
ที่จริงต้องตั้งชื่อ channel สาวขาเลาะหรือไม่ก็สาวขาเลาะ
<laughs> เลาะอย่างเดียวเลยใช่ไหม นี่ค่ะเพื่อนๆอุ้ยเก็บเพลิน เมื่อเช้าป้าก้อยก็เห็ดที่เก็บได้เมื่อวานนะคะ ป้าก้อยก็ผัด กับผัดเผ็ดเห็ดหนังไก่ค่ะ ป้าก้อยก็กินมาแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวเราเก็บเห็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปกินกาแฟกันแล้วก็ บ้านป้าก้อยแล้วก็
ป้าก้อยบ่นอะไรคนเดียว
ผัดเผ็ดนะคะ
บ่นอะไรคะป้าก้อย
ก็คุยกับ FC
อ๋อโอเคค่ะ มาจากรอบตอบ
มันเดิน
อุ้ยเยอะมากเลยตรงเนี้ย
นี่ค่ะเพื่อน
ขอเก็บด้วยนะคะป้าก้อย
ค่ะเชิญเลยค่ะเก็บได้เลยค่ะ ก็อยากจะนอนเก็บไปเลยค่ะ นี่ค่ะเยอะค่ะ
เจออีกแล้ว
ก้อยอะคานเลยนะคะเนี่ย
ดอกสวยเนาะใหญ่ดี
ก้อยคานเก็บเลยมันอวบดีขาก็ใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเก็บเพลินเพลิน
ไปตัด อันนั้น เขาไปตัดอันนั้นทีหลังนะ
ตัดขาที่บ้านก็ได้เดี๋ยวไปทำ คลิปตัดขากันค่ะ นี่ค่ะ สาววาคนสวย
นั่งให้ท่านั่งเก็บเห็ด
<laughs> ค่ะนั่งเก็บเห็ด ค่ะน้องตีเดินไปนู่นละ ไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆโอ้โห บานหน้าสลอนเลยค่ะนี่ ดูค่ะ บานหน้าสลอนรอป้าก้อยรอวาวาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เพื่อนดูอุ้ยบักหลายค่ะ บักหลาย เก็บกันเลยค่ะอุ้ยตรงนู้นอีกเยอะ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  ใต้ต้นไม้นู่นอีกค่ะ
เยอะมากเลยเหรอ
ค่ะอุ้ยบักหลาย
อุ้ยเห็ดอะไร มันยังมีอยู่เนี่ย
เอาเก็บเลยค่ะ ค่อยเก็บแล้วนะคะ เก็บเห็ดอีวาอย่าเหยียบตรงนั้นเห็ดทั้งนั้นเลย
ฮะ อ๋อโอเค อุ้ยเกือบเหยียบเลย
เก็บเก็บเก็บ เก็บเลยเก็บเก็บ
ใช่ไหมใช่หมดหรือเปล่า
ใช่ เก็บเลยค่ะขายาวยาว
เอาไปทำอะไรกินเอาไปหมกเขาว่าหมกอร่อยนะ
เห็นเขาว่างั้นอ่ะเดี๋ยวลองไปหมกดู เย็นนะมือชาเลยนะเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆดอกยางใหญ่เลย
มันติดอยู่ติดกับเห็ดอะไรก็ได้ เห็ดดำๆเนี่ย เดี๋ยวนะคะ มันจะไม่ป้าก้อยเก็บอยู่
เก็บได้เก็บเลย ซอยซอยซอยแน่ซอยแน่
มันเยอะมาก เยอะจนใจจะถึง
เยอะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่อีกเนี่ย
เยอะมากเยอะ
วันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ
ช่วงนี้มันเยอะจังอ่ะ เหรอ แม่นเบิดแล้วเนี่ย ภาษาไทยไง เออมันเสยผมพี่ <laughs> มันเสยผมพี่ ไม่ใช่ภาษาลาวนะ มันเสย
เฮ้ย
เออมันเสยผมพี่ขึ้น พี่ของไทย บางทีพูดลาวก็ไม่ค่อยถนัดเด้ อุ้ย มันก็พูดได้อยู่
เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆวันนี้เห็ดเยอะมาก
อุ้ย
ๆวาเขาเหยียบป้าเสียดายป้าก็เก็บ
โอ้หนูไม่เห็นน่ะ
นึกถึงตอนเดินโอ้โห เดินเป็นกิโลกว่าจะเจอเห็ด
วาไม่ได้ตั้งใจวาไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะคะเพื่อนๆเพื่อนค่ะหนังไก่ค่ะ
มันมองเพราะมันเป็นสีเดียวกับใบไม้อะ
เห็ดดำใหญ่มาก
หนังไก่ค่ะสวยค่ะ หนังไก่สีโอรสค่ะนี่อีกดอกนึง นี่ค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ยังได้อยู่ได้อยู่ขาสะออนค่ะ นี่ค่ะ หนังไก่นี่สวยๆเลย
วันนี้สวยวันนี้
โอ้
ได้ครบทุกเห็ด
ให้ครบทุกเห็ดค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ อุ้ยหักเลย กรอบๆ อุ้ยเห็ดเหลืองเจ้างามงาม
เห็ดดำก็เยอะเยอะ แต่ป่านี้มันออกทีหลังเพื่อนไง
เหรอ
ป้าข้ามเห็ดดำ
ไหนอะ
เต็มอยู่ ป้าไม่เห็นเหรอ
ป้าไม่เห็น
ไปเลยเข้าไปนั่นแหละเห็ดเหลืองก็มีข้างหน้าน่ะ
อันนี้ป้าจะเก็บเห็ดเหลืองอ่ะ นี่เพื่อนๆเห็ดเยอะค่ะ
เยอะ หนูมาเก็บคนเดียวทุกปีนะป่านี้
เหรอ
จ้ะ แต่หนูจะมาช่วง นี้แหละช่วงเข้าหน้าฝนนี่แหละ
นี่ค่ะเห็ดเหลือง วันนี้เรามีให้ดูหลาย เห็ดเลยนะจริงๆเราเก็บเห็ดดำ ก็เยอะค่ะ แต่เราเจอเห็ดเหลืองมันสวยเนาะเราต้องเก็บค่ะ
มันร้ายมันร้าย
อุ้ยขาเขายังอวบๆอยู่เลยค่ะนี่ไงค่ะเพื่อนๆ เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยข้างบนก็ไหลค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ
ไม่มีอะไรทำด้วย เข้าไปดีกว่า
ใช่ นี่ค่ะเพื่อนๆตรงนู้นก็มีค่ะ เห็ดเหลืองเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลย ตีพี่มาตรงนี้นะ
ไปเลย
เจอเห็ดเหลืองอยู่ป้าเดินไปละ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยเห็ดเหลืองก็หลาย เห็ดดำก็หลายค่ะเพื่อนๆเห็ดเหลืองดอกงามงามค่ะ ดอกยังกำลังตะมุตะมิน่ากินเลย นี่ค่ะโอ้โห
เวลาแฟนเขามาล่าสัตว์เขามาโค
นี่ค่ะเพื่อน มาก็ไม่ไกลแล้วน้องตีเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
วันนี้ห้ามแตะผมนะคะ
นี่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆอู้ยเห็ดดำหลายหลายคัก เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ เห็ดดำเยอะมาก โอ้โหมันขึ้นแบบไม่ต้องไปตรงไหนเลยค่ะเพื่อนๆนั่งอยู่ข้างถนนนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆดู โอ้โห นี่ค่ะเห็ดดำทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เห็ดดำเยอะมากๆเลย นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้โหดอกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆขาใหญ่ๆ ขางามๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดูสิคะนี่ ดูขาใหญ่มากค่ะ เก็บกันตรงนี้เลยค่ะเพื่อน โอ้ยดูจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห
โอ้ยนี่ไงเต็มเห็ดดำเห็ดดำจ้ะ
เพื่อนๆ
เมื่อกี้ได้เบิ่งเห็ดเลย
นะ จ๋า
ว่าจะเห็นนั้นแกะเยอะเลย
เจอก็เก็บสิ ไม่ต้องมาเรียกป้า
อือฮึ ป้าก้อยนั่งคุกเข่า
นี่ค่ะคุณตีมา
ก็มันใกล้ข้างถนนนี่เอง
นี่สวยค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปไหนเลย คานมันอยู่แถวนี้นะคะ ทั้งเหลืองทั้งโอ้โหดูสิคะเพื่อนๆดอกเขากำลังสวยๆเลยอ่ะ ทั้งเหลืองทั้ง เหลืองทั้งดำทำไมเขาขึ้นพร้อมกันเนาะ
ป่านี้มันจะขึ้นไป หลังเที่ยงเข้ามา
โอ้โหสวยค่ะอันนี้เก็บเขาไว้ก่อนเขาเล็กๆทำไมไม่เก็บนี่ค่ะ นี่ขาเล็กอยู่ค่ะ เก็บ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  ขาเล็กขาใหญ่ก็เก็บเปิดละค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ วันนี้ป้าก้อยเดินสบายหน่อยค่ะ เดินสบายวันนี้ไม่ได้ขึ้นเขา เป็นที่ราบ เดินสบายมากวันนี้ อันนี้เห็ดแครอทมั้งคะเนี่ย นะคะทั้งตีกันเนาะวายอยู่ข้างล่างนู่นนะคะ ไปกันเลยค่ะ เห็ดเหลืองค่ะงามงามเห็ดมันปูค่ะ อุ้ยดอกงามงามค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห นี่ค่ะ งามจริงๆ นี่ งามค่ะตรงนี้อีกเดี๋ยวลงไปตรงนี้นะคะนี่มีตรงนี้อีกค่ะเดี๋ยวลงไปเก็บตรงนี้กัน เห็นไหมคะเพื่อนๆงามค่ะ โอ้โหงามแท้เลย ดอกยังสดอยู่เลยนะคะ เมื่อวานนี้ดอกแฉะๆแต่ว่าวันนี้ดอกโอ้โหอย่างสดเลยค่ะเพื่อนๆไปดูกัน ค่ะเพื่อนๆน้องตีก็กำลังเก็บ เห็ดขึ้นรถอยู่ค่ะ ป้าก้อย ขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้นะคะขอขอบพระคุณกดไลค์กดแชร์ ทุกกำลังใจ ให้ป้าก้อย ป้าก้อยขอขอบพระคุณมากๆค่ะ อันนี้ตะกร้าที่สองนะคะเพื่อนๆ เห็ดเหลืองก็เยอะค่ะเห็ด
นี่จะเอานี่มา
เหลืองก็เยอะเห็ดดำก็เยอะค่ะ นี่ค่ะ <laughs> น้องตี bye bye โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
โอเคเรากลับบ้านกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ปานี่ปานี่บ๊ายบายปานี่นะคะ